สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาชมทหารเกณฑ์นะคะ กำลังฝึกเลยค่ะเพื่อนๆ
ดูการทำงานปากเขาทะเล
ดูการทำงานปากเขาทะเล
อนุสาวรีย์ราชนาวี ราชนาวิกโยธินนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นทหารนะคะ ทหารเรือนะคะ กำลังฝึกซ้อมช่วงยามเย็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ เขาจะฝึก ขอบทะเลแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นทหารเรือนะคะ เป็นวิวรอบๆนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องบินนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ